มีสอบวันนี้ทุกคนสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง วิชาอะไร
ฟิสิกส์
ฟิสิกส์
อันสุดท้ายสอบอันสุดท้าย
สอบสุดท้ายแล้วเหรอ
ครับ
ทั้งเล่มเหรอ ทั้งเล่มหนังสือเหรอ ตาย สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
หลีกิทิน
ดูทุกคน
ทั้งเล่มนั้นเหรอ
ครับ
อ๋อ
ดูอันนี้เป็นคณิตศาสตร์ดู
อันคณิตศาสตร์ อันนั้นฟิสิกส์
ดูมา
ครึ่งหนึ่งของฟิสิกส์เลยเนาะคณิตศาสตร์เนาะ
ครับ
โอ้
เขียนและออกมา
<laughs> คืออเล็กอะฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์อะหัวไม่ค่อย หัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไง ก็เลยต้อง ติวตัวเองเยอะหน่อยอเล็กอะ ฟิสิกส์มันยากใช่ไหม ยากกว่าคณิตศาสตร์หรือเปล่า ยากกว่าเหรอ อ่า เฮ้ย เอาเก็บ ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกมั้งไม่ได้เรียน ไม่เขาสอบวันนี้ก็กลับบ้านเลยสี่ชั่วโมง
อย่างนี้ทุกคน
เออ
Jeg er litt redd meg.
Red for Red for physics แล้วว่าทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
อ๋อ
รู้อยู่ว่าอยากได้ A B C <laughs> ได้ดีก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ครับ
ถ้าจะได้อ่ะ
เอ่อ
เออ
มากับ
เราต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเราทำดีที่สุดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ
ครับ
ไม่งั้นเราจะท้อ เพราะว่าเราไม่ได้เก่งมากเรื่องฟิสิกส์กับคณิตน่ะ เออเอานั้นไป ห่อห่อผลไม้ไป กิน
อันนี้สรุปได้
ฮะ วสอด้วย
Det som det lukter.
เอากล้วยไปด้วย
ด้วย
กล้วยน้ำไอ้ไอ้ กระป๋องน้ำนะต้องเอาไป
ทำได้ทุกคน
ทำได้เอาโชคดี อืมโชคดีนะเล็ก ตั้งใจเอา สี่ชั่วโมงมันก็นานอยู่ ทำให้มันถึงสี่ชั่วโมงไม่ต้องรีบ เห็นเพื่อนลุกไม่ต้องลุก สี่ชั่วโมงเขาให้เวลา ลีกิทิน ไปโชคดีโชคดี ให้กำลังใจเพื่อนแน่จ้าเพราะว่า มีสอบตั้งสี่ชั่วโมงฟิสิกส์ด้วย ยากหน่อย เพราะเราไม่ได้เก่งมาก คือไม่ไม่ได้เก่งอ่ะ คือปานกลางอ่ะ เล็กเรียนฟิสิกส์อ่ะ ฟิสิกส์คณิตศาสตร์ ไปเก่งเคมี ไปเก่งวิชาอื่นอ่ะอเล็กอ่ะ ของควินนะมันซอนเออ
มันมีทุกอย่าง
ใช่
มันมี briller มันมี ring
อืม
ให้อเล็ก
อืม ตัวเองไม่อยากได้เหรอ
เขาเขาอยากซื้อแต่เขาไม่ซื้อ
ไอ้แหวนนั่นเหรอ
อืมเพราะว่าแมทธิวไม่ซื้อเขาก็ไม่อยากซื้อ
อืม ก็วันนั้นบอกให้ซื้อคนละวง มันมีอยู่ห้าหกวง
ไม่เอา
อ่ะ ก็เลยอยากให้อเล็กเอาเหรอแล้วสั่งให้เขาเหรอ
แบบมาห้องมอใช่ไหม
โอ้ยเขาต้องสวิชให้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ย
ถ้าเขาอยากได้
ถ้าเขาอยากได้ซื้อให้เขาไหม
มีเสื้อผ้าถูกดี
ซื้อให้เขา
Jag ska visa dig en genser mamma.
Mm.
Som jag kan bruka på sommar.
Mm.
Men
แบบนี้เหรอ
ครับ
อืม
ไป
อืมหาแต่แนวเสียตังค์เลยแม่
Nej, det är om länge mamma.
อืม
Lo, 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 oh, lo, lo, oh, lo, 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 lo.
Fixa sängen sån.
Uh, jag har inte gjort det. Uh, I'm very sorry, mamma.
มีสอบ
ไม่ไม่มีสอบครับ
เอาวันไหนอะที่สอบเอ็น National Group อะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ก็มีสอบ Spanish ด้วยพรุ่งนี้
โห สเปนด้วย อืม
Then oh my god jag kommer inte göra det.
ฝนมันตกนะรีบเดินไป
ไม่ใช่อันนี้
ใช่ ไปฮะแด อะไรอีกอะ
กุญแจ
กุญแจ
เปรนะ
โอ้ย นึกว่าแมทธิวมีสอบวันนี้ไงลูก อืม ไป ฮาฟินทอง อืม ต้องได้กอดได้จุ๊บกันทุกมื้อ เดินเร็วๆนะฝนมันตกอะลูก ไป ฝนตกทั้งวันวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลย เฉอะแฉะไปหมด ทุกคนทางนี้ เอ่อ ฤดูเข้าฤดูสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ ยังไม่ผลินะทุกคน <laughs> ทางอื่นอาจจะแบบว่ามีดอกมงดอกไม้แล้วทางทางเรานี่จะช้ากว่าเขาทุกๆปีจ้ะ <laughs> จะช้ากว่าเขาทุกปีดอกไม้ก็จะออกช้าใบไม้ก็จะงอกช้า กว่าทุกปีโอ้กว่าทุกที่ ถ้าหิมะไม่ตกแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตก ฝนจะตกอาทิตย์ละ สองสาม วันเลย ก็ใบไม้ก็จะ ผลิเร็วอยู่แต่ก็ <laughs> เหมือนที่พูดจะ ช้ากว่าที่อื่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้เห็นความ เขียวขจีของหน้า หน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็หน้า หน้าร้อนเนาะ <laughs>
ทุกคน
คลายเครียดด้วยการทำขนม สอบเป็นไงมั่งไง
<laughs> ไม่ดี
เห็นน้าเล็กกลับมาร้องไห้แม่ยิ่งจะร้องไห้นะเล็ก <laughs> เออมันยากไม่เป็นไร
มันยากทุกคน อือฮึ
อ่ะก็คลายเครียดด้วยการทำขนมวันนี้ไม่มีสูตรนะทุกคน
ไม่
ไอ้ลัดขั้นตอนให้เลยเนาะ เออไป
ทำขนมปังอบเชย
ขนมปังอบเชยอีกแล้ว
ดูทุกคนหนึ่งสอง โอ้ What?
มันฟูเยอะเลย
What?
เยอะมากๆเลย อ่ะ เออเออเดี๋ยวอเล็กจะโรยแป้งแล้วก็นวดแป้งเนาะ
ครับ แป้งทุกคน
ตรงนี้เช็ดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนทำความสะอาด อันนี้น้องขอมาเมื่อวานหรอกเนี่ย
อืม
วันนี้ก็เลยแบบเครียดจากการสอบเนาะมันยากขนาดนั้นใช่ไหมลูก
ครับ
อืม ยากจนแบบไม่มีแรงจะกลับบ้านนะคิดดูอะ
อย่างงี้
เออ นั่นแหละก็เลย แม่บอกว่าทำขนมไหมจะได้คลายเครียดเนาะเล็กเนาะเออ
ครับ โอเคทุกคน
อืม
เอาออก
อืม อย่ายกสูงอะครับลูก โอ้โหมันนุ่มดีนะ
นุ่มโอ้ย
เออ
แต่ต้องเอาหมดทุกคนเอา
เอาหมดเออ
นี่คือมา
อืม
ก็มันร้อน
มันร้อนนิดอุ่นครับเออ
มันอุ่นครับ
นี่ทุกคน
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแป้งโรยหน่อยนึงครับ
อย่างนี้
อันนี้เพิ่งทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะเล็กเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ เอ่อเมื่อเมื่อวานนี้น้องอ่ะขอมาจริงๆแล้วอ่ะแล้วทีนี้อเล็กกลับมาจากโรงเรียนแบบ แบบมันมันเครียดอ่ะทุกคนก็เลยแบบเล็กเรามาทำขนมไหมใช่ไหมเล็ก
ครับ
เออเล็กเลยบอกว่า ถ้างั้นก็ทำไอ้
ขนมปังอบเชย
ขนมปังอบเชยให้น้องด้วยตัวเองอะไม่ค่อยกินหรอก กินไปชิ้นเดียวมั้งงวดที่แล้วอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมลูก
อือฮึ
อืม
ทำไมมันวิ่งไปนู่น
เออก็อย่าให้มันวิ่งสิครับลูก อืมใกล้ได้โอ้โหเป็นแผ่นพิซซ่าเลยเนาะ
ครับ
<laughs> อืม เอามันไปไหนล่ะลูก
ไม่รู้
โอเคแล้วมั้ง เออโอเคโอเค
อย่างนี้
ครับแม่ก็ว่าอย่างนั้นแต่ตรงนี้ไม่ได้ครับลูกเนี่ย ตรงขอบมันนะครับไม่ต้องเอาออกครับเพราะว่ามันจะยาวไปนะนะ
ครับ
เออ ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
วันนี้น้องไม่มาช่วย
น้องยังไม่เลิกเรียนครับ
ครับ
ใส่ไส้
ใส่ไส้
อืม เอานั้นสิครับอันนั้นปาดเลยลูก
ครับ
อืมเสียดายมัน อย่างนั้นอ่า
นี่
อืม หอมเนาะ
ครับ
ปาดออกไปเลยลูก
ทุกคน
ปาดไปก่อน ได้ไหม
ได้ อย่างนี้ครับ
อืม
ม้วนทุกคน
ต้องมีไอ้ตรงกลางนี่ใหญ่ตลอดนะ ไม่รู้ทำไม แป้งเวลาเราขยายแป้งไงลูกเราก็ขยายเอาแต่ขอบขอบมันตรงกลางก็ไม่ได้ โอ้ตรง เออตรงกลางก็ไม่ได้ขยาย เยอะโอ้ใหญ่เนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
สวยเด้นี่
อือฮึ เราก็ต้องทำอย่างนี้ทุกคนอย่างนี้
ทำยังไง
นี่
ทำอย่างนั้นล่ะ
ครับ
เพื่อ ให้มันติดใช่ไหมเวลาม้วนเข้ามา
ครับ ต้องทิน นี่ทุกคน
อืมอ๋อมันเป็นอย่างนั้น
อย่างนี้
โอเค ลากยาวมาเออ คิดว่าได้กี่ชิ้นสิบหกไหม
ครับ
<laughs> คิดว่าวันที่แล้วได้สิบห้าเอาที่ตัดไปไหนอะอ๋อ ทำแต่ละทีก็สูตรเดียวแต่บางทีก็ไม่ได้ตามที่ไอ้นี่เนาะอเล็กเนาะ อ่ะแค่นั้น นับสิลูก
สิบเจ็ด
โอ้ ทำไมได้เยอะงวดเนี้ยลูก ไม่ได้เยอะ อ่า วางใกล้กันได้เพราะว่ามันเยอะอยู่ น่ารัก
Altså det er fire, mamma.
Hva sa du?
Fire.
Ja.
Då kör det en gång till.
ได้ใส่nei.
อืมไงต่อลูก
พักไว้ยี่สิบนาที
พักไว้ยี่สิบนาที โอเค
ได้แล้วครับทุกคน
ยี่สิบนาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก
อ้าวไอ้ไฟหรือมั้ง
เออ
หนึ่งสอง
โอ้ มันฟูอีกไหมเนี่ย
ครับ
เออ ฟูอีกนิดหน่อย
อือฮึ
โอเค ตอนนี้ทาไข่ใส่น้ำตาลมุกกันอ่า
อือฮึ
ทาอะไรลูก
นี่ทุกคน
สบายใจขึ้นยัง ฮะ ครับอะน่าสงสารเนาะ น่าสงสารอเล็กอะมันยากเนาะลูกเนาะ
ครับ
ขนาดว่าตัวเองอะนั่งติว เอ่อ หลังจากโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้หยุดเท่าไหร่เลย ใช่ไหม
ครับ
ตัวเองไม่ได้หยุดเลยนะเล็ก
อืม
ไม่ได้หยุดเลย ทา
อือฮึ
จะให้ทา ให้แม่ทาเหรอ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนั่นน่ะ เอาขอบขอบมันด้วยนะลูก ถ้าไม่ทาไข่นะมันจะไหม้นะ ต้องทาขอบขอบมันด้วย
ก็
เอาเทใส่เลยเหรอ แมทธิวมันไปทะเลทลายที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมช้าจังเดี๋ยวจะไปฟุตบอลแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้ เอ่อ ซ้อมถึงไอ้ทุ่มหนึ่งนู่นน่ะ สองชั่วโมง สามชั่วโมงนู่นน่ะ
นี่
ทาอีกหน่อยขอบขอบมันลูกนี่ไม่ได้ไม่ได้ขอบขอบนี่เห็นไหมเออ ทา โรยน้ำตาลนี่ โรยเลย ตัวนี้ใส่ตรงไหนอะ ตรงนี้ตัวนี้ใส่ตรงไหนอะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้อะ
อืม
เราลืมตั้งขึ้นไงเล็กอเล็กไม่ได้ตั้งขึ้นนะลูก
อืม
ไม่ได้ตั้งมันขึ้นนะ <laughs> กินขนมเลย
อืม เฮ้ยใช่ไหม
พอแล้วไหม ตรงนู้นไม่ได้อะ ใส่เลย
มันร้อนใช่ไหม
อ๋อร้อนแล้ว ฮัลโหล Come in.
Hej.
<laughs> เอาหมูมาอีกแล้ว
Ska ha, ska ha.
Idag är sakta.
Ja. Ja, det är bra.
Chucky man.
Jag köper för dig här igen. Ja, ah, varsågod. <laughs> Köper till dig.
Nej.
Ja. Varsågod. Fin, fin, fin lue.
Det är huvudbonad.
Ja,
Jättefin.
så fin. <laughs> Varsågod. Vill du ha brus?
Läsk. Läsk.
Läsk.
Får jag?
Cola or something.
Ja, okej, jag
<laughs> Varsågod, ta. Och så eh, vänta på kanelbollar. Kanelbollar tio minuter.
Jag har med dem.
Ja. <laughs> ทุกคนจ้า หอมมากหอมกรุ่นเลยอ่ะ รออีกนิดนะทุกคนนะรออีกนิดเดี๋ยวก็ได้แล้วจ้า
ครับทุกคน เอ้ยนี่อันนี้ต้องเอา
อืม Kaka ready ferdig? Kom och se!
En klar.
Kom, kom!
Oh!
Du kan plocka många du vill.
Okej, men kanske vänta lite.
Varsågod.
Den är jättevarm. Kanske vänta lite, mamma.
Ja, jag kanske väntar lite, jag menar.
Han kan få åtta.
Han <laughs> åtta.
Ja, jag ska vänta.
Vad
Nej, men vad? Det är den bästa. Nej,
Men du borde vänta fortfarande.
Åh, det är jätte...
Det var varmt, ja. Vänta lite. Ja, ja.
โอเค varsågod smaka.
Mm, okej. Ta en. Just först. Ta en. Mm, Ta en.
Bara
Ta en fin.
Okej, den finaste.
<laughs>
Den är inte fin. Jo, den är speciell. Den ska ju smakprov.
Ja, varsågod.
Bror, ta en då, bror.
Gott?
Mm, den var god.
Ja. Varm. <laughs> Varm. Ta en, Matthew.
Ta den här du. Kom igen.
Mm. Allora, du kan. Ah!
Mm.
Gott.
Alla, jag kan hålla sån. Mm.
Ja.
Jag tyckte några känslor.
Mm.
Mm. Nej, det går inte.
För varm.
Ja.
Ta papper då. Du måste vi ah, ta. Ta hand papper.
Det smakar. Vad taskigt.
Ja.
แมทธิวจะรีบไปฟุตบอลด้วยไงทุกคน
Jag bara själv.
Jag måste fan, jag måste gå. Mm.
ทำไม่ได้ Och så du plockar hur många, hur många du vill.
Wow. Oh.
Sätta här och ta med hem.
Hur många som har plats? Ta.
Okej, tack. Men då ska jag ta den här speciella biten.
Ja, ja, varsågod. <laughs>
Mm.
Tre, fyra, fem, varsågod.
En till, en till. Bara en till.
Jag tar fem stycken.
Åh. Mm.
<laughs> Ta till pappa, mamma också.
Åh,
Och så
en till. En till, bara en till. Fan.
en till. <laughs>
Jag bara...
Ta, ta, ta.
Ja, ja, okej.
Varsågod.
Mm.
เพิ่นเกรงใจนั่นแหละ Varsågod.
Tack så mycket. Tack.
แมทธิวเอากล้วยไปด้วยลูกตัวเองสามชั่วโมงเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไปด้วย
ครับ
เอาเอานี่ไปกินที่รถ
Jag kan bära lägga i påse.
Vill du ha påse?
Mm. Jag tar en påse. Ska du bära på det där hela vägen?
Eller?
Jag menar.
อ่ะ
Jag har en påse istället.
แม่ขอชิมมันหนึ่งอุ้ยนุ่มดีว่ะ
Mamma.
นุ่มนุ่มนุ่ม
To ganger nå, det er veldig bra, mamma.
อืมอร่อย
To ganger det er veldig bra.
อืม Jag tror att du må lage sista mjölk. Ja?
Mm.
อืมอืมทุกคนอร่อยมาก มาส่งมาเลยก็ส่งนี่เลย
Ja. Mm, femtio kronor.
ลูกบอกห้าสิบโครน
Can I get this for Hasib?
Nummer.
Oh, <laughs> because Hasib was cheap, Mama, look. <laughs>
ห้าสิบบิลเลยใช่ไหม
Yeah,
เออ
yeah, this was very cheap. If you only pay five for this, yeah, yeah, but cheap. Yeah,
เอามา
yeah.
Yeah. Today, ten degrees outside. But wind blowing, so feel like four.
ใช่
<laughs>
ฝนตกด้วย
Yeah.
อืม
So today.
อืม
Yeah.
เห็นขนมป้าดเห็นขนม
Yeah. I look.
บ่ไปไสเลยเห็น ขนม
Yeah, look good.
ลูกกูดอยู่แล้วอร่อยด้วย
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. His the cinnamon roll he do. It's real Roy.
ใช่
Yeah. Especially when it's a little bit warm.
อือฮึ
Oh. Thank you.
อืม Thank you hun.
Yeah, thank you, Alexander. Before I get some, but I say thank you anyway.
Gå. Vad gör du? Ta inte min överlag, inte min.
I take what I want.
Nej, men det är inte min, så det spelar ingen roll.
อีพอสิหนีเที่ยวเด้อพี่น้อง
เพราะว่าทุกคนจะมียัน
กระเป๋าหนึ่งอันนะจะหนีเที่ยวล่ะ
I go traveling.
อืมเห็นดีด้วย
But I don't know where.
อ้าว <laughs> ไอ้บริษัทไม่ได้บอกเลยว่าไปประชุมงานประเทศอะไร
We say, the company say, uh, passport, euro, uh, money,
เออ
and it can be between ten and twenty degrees daytime.
อืม
Maybe sunshine, maybe rain.
อืม
Okay, Europe.
ยุโรปอ่ะ
Yeah.
<laughs>
And we think that someone says something, it can be in B.
อ่า
So it can be Barcelona, Bratislava, Bologna, <laughs> you know.
เออ
That is,
Bologna.
uh, it's,
everywhere
Spaghetti and Bologna.
uh, Bologna is in Italy,
อืม
Barcelona, Spain, Bratislava is, uh,
อืม
Ryssland. Jag vet inte.
no, no, not Russia. Uh,
คันแช่ไปอิตาลี
yeah, Italy,
ฟรานซ์
we think Italy or Spain, we think.
อ๋ อ
People think, but some people know. And I ask, speak with uh, one lady in charge. I say, when they send the email, I say, you missed something in the email. I say, what? You not tell us what where to go. <laughs> She say. And then today I, I meet her when we go downstairs. And I say, Maria, why not uh, now? It's only twelve hours. You can tell me where we're going. Yes, in twelve hours I can tell you. But no, it's fourteen, she say. <laughs> But she's the old, old, she worked a long, long time, old lady, she, but she's, no.
เออ ปะปะเออปะป๊าสิไปประชุมสัมมนาอยู่ต่างประเทศจ้ะแต่ว่าบริษัทจะไม่เออบริษัทเขาจะไม่บอกเนาะว่าจะพาไปไหนให้เตรียมแค่พาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็เงินยูโรไปอืมก็ไปเดาสุ่มที่สนาม <laughs> ที่สนามบินว่าจะไปไหน <laughs> ทุกปี
But a little bit funny anyway.
ใช่ ก็ดีแล้วที่เขาไม่บอกก็สเปนนั่นนะ
Yeah, yeah.
เออ นั่น แหละ
It's funny when you come to airport, you know where you go.
เออใช่
Yeah.
ป๊าป๊าก็จะกลับมาประมาณวัน วันอาทิตย์เนาะทุกคน ไปพรุ่งนี้เช้ามืด กลับมาวันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสเนาะ นั่นแหละ กลับมาวันอาทิตย์ประมาณนั้นทุกคน